เปิดสต็อกยาริส ห้า ประตูนะคะ ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน บาท มีมากกว่า สามสิบ คันมาให้เลือกกันเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ลูกรีวิวกลับมาแล้
เย้
ว
วันนี้บอกได้เลยว่าอลังการงานสร้างมากๆสำหรับคนที่ชอบเอ่อรถอีโคคาร์ห้าประตู ซึ่งที่เพชรยนต์ได้มาเยอะมากประมาณ สามสิบ คันได้นะคะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาเปิดสต็อกให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยว่ามีอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ
บอกก่อนนะคะว่ามีไมล์ตั้งแต่หลักพัน หลักหมื่นต้นๆ
โอ้โห
ตัวท็อปสุด ตัวรอง มีทุกแบบทุกสไตล์แน่นอนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะให้น้องขิงกับคุณแม่นะคะ จะพาดูเป็นคันๆไปเลยว่ามีอะไรบ้าง
แล้ววันนี้พิเศษสุดๆนะคะ มีเรทผ่อนนะคะ เริ่มต้น ห้าพัน กว่าบาทด้วย แล้วบอกเลยนะคะว่ามีอยู่หลัก
ค่ะ
สองสามพัน เท่านั้นเองนะคะก็คือใครมาก่อนได้ก่อนจริงๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้มีทั้งหมด สามสิบ กว่าคัน
ค่ะ
ถ้ายังพูดไม่ครบหรือว่าใครอยากผ่อนตรงไหนอะไรยังไงนะคะ อยากส่งเท่านี้ อยากดาวเท่านี้หรือไม่อยากดาว โทรมาถามกันได้นะคะ ว่า
ค่ะ
มันมีแบบอะไรที่ตรงสเปคเราหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันเยอะจริงๆ จะเอามาจอดเรียงกัน สามสิบ คัน ก็พื้นที่ก็ค่อนข้างจำกัดเหมือนกันนะคะอ่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นคันแรกกันเลยไหม
อ่ะก่อนพาไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเพชรยนต์กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราสองแม่ลูกด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ฝากนิดนึงก่อนขิง
อ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเราต้องขายบ้าง เพราะแต่ก่อนเรามารีวิวอย่างเดียว อ่ะ โอเค แม่ลูกขายรถอยู่นะคะ ก็คือใครสนใจทักแชทมาข้างล่างนะคะ ว่าสนใจคันไหนทะเบียนไหนนะคะ เดี๋ยวเรารีวิวเป็นคันๆให้ดูอีกทีนึง อ่ะเริ่มต้นเลยค่ะลูกปะ
ค่ะ อันนี้คือไม่ได้ปิดตานะคะ แต่ว่าแดดแรงมากอ่ะ
แดดแรงมากค่ะวันนี้
โอเค มากันที่คันแรกกันก่อนเลยค่ะสำหรับตัว Yaris New หนึ่งจุดสอง
เฮ้ยสวยจังเลยคันนี้
Sport นะคะ คันนี้เลขไมล์เขาอยู่ที่ สี่หมื่น นิดๆเท่านั้นเองนะคะ แถมได้รถปี สองพันยี่สิบสาม ด้วย บอกเลยนะคะ
ค่ะ
ใครกำงบมาเนี่ย ผ่อนตกประมาณเท่าไหร่ดีคุณแม่คันนี้ประมาณแปดพัน
คันละแปดพันอ่า
ประมาณ แปดพัน นะคะ สดอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
ค่ะ
อยากจะบอกว่ากำเงินมาประมาณนี้ได้รถปีใหม่ๆ ใช้งานน้อยๆ ยาริสเนี่ยตอบโจทย์มากๆนะคะ
ใช่ค่ะ คันนี้สีสวยด้วยนะคะ เป็นสีเทาดำนะคะ
ค่ะ
ดูคลาสสิกสุดๆนะคะ ภายในเป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็ออกแบบลวดลายได้สวยงามมาก มีจอให้แล้วนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีเกียร์แบบขั้นบันได แล้วก็ไอ้ผ้ายางรองพื้นก็ถือว่าได้ดูดูสวยงามมากๆสะอาดสะอ้าน
ค่ะ
แล้ว แล้ว แล้วหลังคาเขาเป็นสีเทาดำ เรามาดูด้านหลังดีค่ะว่า
อืม
เนี่ยปกติเนี่ยคือตัวยาริสเนี่ยเขาตอบโจทย์ทุกอย่างอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยน่าจะเป็นตัวเริ่มเริ่มนะคะ
ค่ะ
เริ่มเริ่มในการทำรถเก๋งเลขห้าประตูอยู่แล้วนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบการพัฒนาการขั้นตอนในการพัฒนาของเขาเนี่ยคุณแม่ว่าเขาทำดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มีออปชันเสริมขึ้นเข้ามาให้เรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วันนี้เราอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดว่าเอ้ยน็อตเนิร์ดขยับหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเหมือนทุกครั้งนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเยอะมากถ้ามาลงรายละเอียดไปเปิดหน้ารถให้ดูแล้วก็หรือว่าข้างหลังเนี่ยเรามาดูทุกคันน่าจะเวลาน่าจะมาสักสามชั่วโมงเสร็จ
ค่ะ ใช่ แต่ว่าถ้าใครไม่สบายใจนะคะสามารถขอดูผลตรวจของเรานะคะ
อืม
สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดที่มาตรวจโดยผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราส่ง
ใช่ค่ะ
report ให้อ่านเลยว่า
ใช่ค่ะ
แต่เอ่อรถแต่ละคันเนี่ย คือเกรดห้าดาวมันเป็นยังไงนะคะ มีติ๊กทุกอันแน่นอน
อ่ะคัน คันนี้เป็นยังไงคะลูกสีขาว
อ่ะมากันต่อที่คันถัดไปเลยค่ะ คันนี้ได้ฟิล์มอะไรเรียบร้อยหมดแล้วด้วยนะคะสำหรับตัวหนึ่งจุดสองสปอร์ตเหมือนกัน
เออมีติดฟิล์มติดอะไรเรียบร้อย
ปี สองพันยี่สิบสาม เหมือนกัน เลือกแค่ว่าใครชอบสีเทาดำหรือสีขาวเท่านั้นเองนะคะ
อือฮึ
เพราะว่าราคาเท่ากันด้วยอยู่ที่
ค่ะ
สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เรทผ่อนก็พอๆกันเลยค่ะ
ค่ะ
คันนี้เลขไมล์ สองหมื่นแปดพันนะคะ
เออ
เลขไมล์ก็ไม่ได้ห่างกันเยอะนะคะ
ไมล์สองหมื่นกว่าโล
หลักหมื่นเท่านั้นเอง
รุ่นนี้เขาออกแบบมาเอ่อล้อแม็กได้สวยมากเลยนะเป็น two-tone silver ติดตัดตามเงา
อ่ะ ใช่ ที่ชอบบอกคุณแม่นะคะว่าแม็กยาริสพวก two-tone เนี่ย สวยกว่าแม็กแคมรี่หลังๆอีก อ่ะ ให้ดูภายในกันเลยค่ะ
สวยมากค่ะ
เหมือนกับคันเมื่อกี้เลยเนาะด้วยความที่เป็นตัวสปอร์ตเหมือนกันก็เบาะผ้าพวงมาลัยก็เป็น
ค่ะ อ่า
multifunction แล้วนะคะ
มันมันก็มันก็แบบเหมือนกับว่าเขาตั้งชื่อได้เหมาะกับรถนะคะคิง รูปทรงรูปทรงเบาะเขาจะดูสปอร์ตนะคะ
ต้อง ค่ะ
ค่ะแล้วก็การออกแบบภายในอย่างเงี้ยออกจะเป็นโทนดำออกสปอร์ตสปอร์ตอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สวยงามมากอะสวยจริงๆนะคะอ่ะปิดไว้ก่อนอ่ะ
อืมมีพรม diamond cut ด้วยอ่ะ
อ๋อจริงเหรออ่ะเออเขาเตะใส่พรม diamond cut มาให้ด้วย
เนี่ยเขาเขาแปะกลับไว้ กับใช่ค่ะ
ก็หลายตังค์อยู่เหมือนกันนะคะ
อ่ะ
อ่ะพอคันนี้มาสีเทาดำอีกแล้ว
มากันต่อมากันต่อที่คันถัดไปเลยนะคะ
อ่าสีเทาดำ
ดูแล้วเนี่ยท่าทางจะเป็นตัวเดียวกันเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับตัว Yaris หนึ่งจุดสอง Sport เหมือนกัน แต่คันนี้นะคะ
อืม
ประหยัดลงมาแล้วประมาณ สองหมื่นเหลือ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
ค่ะ
ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์หลัก สามหมื่นเหมือนกัน
คันนี้คันนี้มันยังไม่เปลี่ยนโฉมนะคะนู่นคันนู้นเป็น new เป็น
ใช่
new ยาริสนะคะอันนี้คันนี้ก่อนเปลี่ยนโฉมแต่
ใช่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  อ่ะจริงค่ะ
ถ้าบางคนนะคะบางคนก็จะชอบโฉมนี้ด้วยความที่ข้างหน้ามันดูบึกบึนกว่าสังเกตป่ะข้างหน้ามันดูหนาดูใหญ่กว่ากับกว่าไอ้คันที่ตัวเปลี่ยนโฉมแล้วนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ราคาจริงอ่ะห่างกันไม่ได้เยอะมากแต่บางคนก็จะชอบเป็นรุ่นนี้เหมือนกัน
ถูก
อ่าแล้วก็อ่ะดูภายในรุ่นนี้ที่เพราะว่ามันน่าจะต่างจากรุ่นนั้นหรือเปล่านะคะ
นะคะ อุ้ยได้เป็นเบาะหนัง
อ๋อคันนี้ได้เป็นเบาะหนังออกเป็นผีสีออกสีดำ
ค่ะ
smoke smoke อ่ะน้องขิง
ค่ะ
อ๋อสีดำแบบออกดำด้านๆออกมาได้สวยแล้วก็ตัดด้วยด้ายสีออกฟ้าๆนะคะพวงมาลัย
ค่ะ ค่ะ
multifunction จอก็ไม่ได้เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ
ใช้เลย
ถือว่าใช้งานได้ปกติแล้วก็เห็นไหมคะคอนโซลดูเอี่ยมดูสะอาดนะคะมีตัดเย็บหนังเป็นบางส่วนด้วยนะคะแล้วก็แต่งออกมาตัดด้วยตัว silver นะคะเห็นไหมออกสีเงินเงินคือออกมาได้มินิมอลแล้วก็สวยมากๆนะคะดูด้านหลังเขาเหมือนกันไหม
อ่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ
อืม
แต่บอกเลยนะว่าดูภายนอกเนี่ย ตัวข้างๆ ตั้งแต่เอ่อประตูลงมาก็คล้ายๆเดิม
อืม ไหลลื่นมาหมดเนาะ
คล้ายๆเดิมมากค่ะ จะมีแค่ตัวข้างหน้าเนาะแล้วก็ข้างหลังที่ตรงนี้ก็มีเอ่อเปลี่ยนไปจากตัวตัวใหม่นิดหน่อยนะคะ
อืม ใช่
จะไม่ได้เป็นสีดำ matte เนาะจะเป็นสีดำแบบ glow
สีดำเงาเขาเรียกว่าสี
อ่ะ
piano black ป่ะที่เขาบอกอะเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
อืมก็สวยอะ
ที่เหลือก็คล้ายใกล้เคียงกันมากๆนะคะ
อ๋อเห็นไหมอ่ะลองปิดดูดิปิดท้าย
ขึ้นอยู่กับว่าใครชอบแบบไหนเนาะ
เออจริงๆมองเผินๆเกือบทาเกือบเหมือนกันเลย
เนี่ยดูท้ายก็ ใกล้กันมากนะคะ
ยกเว้นตัวไฟข้างหลังไอ้หนู
อ่าใช่ตัวลู่ลมตรงนี้นะนิดนึง
อ่า อ่าตัวไฟไฟไฟเบรกข้างไฟเบรกข้างหลังอ่ะจะจะต่างกันหน่อย
ค่ะ อืม อ่ะ
อ่ะมาดูคันสีบอลซึ่ง
โอเค
ซึ่งถามว่าสีบรอนซ์แทบจะน้อยมากนะ
คันนี้นะคะบอกเลยนะว่าผ่อนประมาณ
ที่บริษัทเรา
ห้าพัน ปลายๆเท่านั้นเองนะคะ
อืม
เงินเดือนอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน เนี่ยออกคนเดียวจบได้เลยนะคะสำหรับตัว
อ่าใช่ค่ะ
Yaris หนึ่งจุดสอง Mid นะคะ
อ๋อ ตัวมิด
ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ได้รถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์เขาอยู่ที่ประมาณหนึ่งแสนห้าพันค่ะ
อืม ตัวนี้เป็นตัวมิดนะคะค่ะ
ใช
เพ่ ราะว่าไอ้ตัวยาริส
ตัวมิดปี สิบเก้า เนี่ยก็จะยังได้เป็นเบาะหนัง เอ้ยเบาะผ้าอยู่เนาะ
ค่ะ ก็คือตัวยาริสเขาจะออกมาเป็นรุ่นแบบพวก
อืม
Entry Mid
ค่ะ
High แล้วก็ตั่ว Sport Premium
ใช สำหรับปีสิบเก้า
อ่า ก็คือมันจะมีอยู่ประมาณสักสี่รุ่นหรือประมาณเนี้ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ออกแบบจริงๆใกล้เคียงกันหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ถือว่าออกมาใกล้เคียงกัน แล้วก็ดูตามงบประมาณเราก็ได้ค่ะว่า
ค่ะ
เอ่อ เพิ่มไอ้ตรง
ถ้าใครชอบเบาะหนังแล้วก็ดูเป็นโฉมนี้นะคะ ปี สิบเก้า ก็ดูเป็นตัวไฮขึ้นไปเนาะ
อือฮึ
ก็จะได้เป็นเบาะหนังและสำหรับ Entry กับ Mid ก็ยังเป็นผ้าอยู่นะคะ
อันนี้ก็คือ Mid ก็คือเป็นตัวกลางของเขานะคะแต่ถ้า Entry ก็คือเป็นตัวเริ่มต้น
ใช่
แต่ตัวนี้คือเป็นตัวกลางนะคะ
อ่า
ไหนดูซิ
แถมเรทผ่อนก็โอเคด้วยนะคะสำหรับคันนี้
อืม ตัวนี้กับตัวโน้นก็เหมือนกันนะคะแต่ว่าตัวโน้นน่ะเขาได้เหมือนชุดแต่งตรงสเกิร์ตล่างเห็นไหมคะลูก
ค่ะ ค่ะ
คือความคุ้มของเขาคือเขาได้เป็นสเกิร์ตล่างมาถูกไหมคะแต่ตัวนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตแบบเดิมๆของเขาอ่า
อืมใช่ใช่ใช่ อ่าถูกต้อง ลายแม็กก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นแบบใหม่เนาะ
นี่มาดูตัวเริ่มต้นนี่เป็นไง
อ่ะ ก็บอกเลยนะคะว่ามันอยู่ที่คนชอบจริงๆ เพราะว่ายาริสเนี่ย
เยอะแบบมากอ่ะ
ได้แต่รถที่เออใช้งานมาน้อย ได้รถปีใหม่ๆนะคะแล้วก็โอ้โห
อืม อ่าเดี๋ยวคันนี้เป็นปีอะไรเอ่ยคันนี้เป็นปีสองพันยี่สิบสอง
สวยมากสำหรับหนึ่งจุดสอง
มาอยู่แค่ สองหมื่น กว่าโล เป็นตัว Entry นะคะ
ค่ะ
ตัว Entry คือตัวเริ่มต้นของเขาได้ความประหยัดมากขึ้น ก็คือราคาอยู่
ค่ะ
สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน
ค่ะ
นะคะ เงินเดือน หมื่นสี่หมื่นห้าพัน ก็วิ่งกลางมาโทรถามกันได้เลยว่าอาชีพนี้เงินเดือนประมาณ หมื่นห้าพัน ออกคันนี้ได้ไหมบอกก่อนนะคะว่าออกได้นะคะ
ค่ะ
แล้วไม่อยู่แค่ สองหมื่น กว่าโล คือถือว่าคุ้มค่ามากๆพอเป็นตัว Entry แบบเริ่มต้นจริงๆ
ถูกต้อง
ก็จะเป็นล้อกระทะนะคะลูก
ค่ะ
อ่า เป็นล้อกระทะ แล้วก็ข้างในเป็นเบาะอะไรคะ
อืม
ข้างในเป็นเบาะผ้า
ข้างในเบาะหนัง เอ้ยเบาะผ้าขอโทษวันนี้เบลอมากจริง
อ่าเบาะผ้าก็คือ การเย็บเหมือนกับคันที่แล้วนะคะ เหมือนสีบอลเงินที่ให้ดูตะกี้นะคะ
ๆค่ะ
อ่า วันนี้น้องขิงเขานอนน้อย เออ เธอนอนตีหนึ่งกว่านอนน้อยสมองก็จะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่
อ่าตื่นตีห้านะคะอ่ะไปกันต่อดูหลังนะคะ ก็บอกเลยว่าไม่ได้ต่างไปจากเดิมกันเยอะเลยนะคะเพราะว่ายาริสเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวคลาสสิกของทาง
อืม
toyota เขาจริงๆนะคะ
ใช่
อยู่กันคู่คนไทยมาเกินสิบกว่าปีแล้ว
ใช่ ใช่เออต้องให้เข้ามา
นะคะการตกแต่ง
นี่
ขาพับเบาะได้ลองพับเบาะให้ดูสักหน่อยได้ไหมคะว่าทำได้ทั้งหมดกี่แบบอ่ะ
พับเบาะได้อ่ะพับเบาะ พับเบาะ นี่เขากดด้านข้างขิง อ่า โอเค เห็นไหมคะ
นี
พอพับ่ลงไปแล้วโอ้ยแบบ
พับเรียบพับเรียบ
คือไม่ต้องซื้อกระบะเลยว่างั้นนะคะ
ค่ะ
ถามว่าคันนี้เพียงพอในการจุไหม โอ้โห ได้จักรยานก็ได้
ค่ะ
ทีวีจอใหญ่ก็ได้ ตู้เย็นก็ได้เออหรือเปล่า
อืม ถูกต้อง
เออ
ต้องได้นะ
ค่ะ ก็คือ โหมันเขาเรียกว่าทำได้เป็นรถเล็กอเนกประสงค์มากๆสำหรับตัวยาริสนะคะ เพราะว่าที่คุณแม่เคยบอกค่ะว่ายาริสเนี่ยเป็นรถที่
ใช่ค่ะ
คุณแม่เนี่ยขับรถไปส่งน้องขิงที่โรงเรียนเป็นเป็นรถเป็นรถยาริสห้าประตูเนี่ยแหละที่เอาเอาพาน้องขิงไปส่งที่โรงเรียนด้วยความที่ความอเนกประสงค์แล้วก็เวลาเรากระเป๋ามาวางจะหยิบของหยิบอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเอื้อมไปหยิบตรงตรงตรงด้านหลังได้เลย
ค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไปเปิด
อืม รถไม่ใหญ่มากเนาะ
อ่าไม่ต้องไปเปิดท้ายอะไรเงี้ยเวลาลงไปโรงเรียนก็ง่ายนะคะแม่บ้านแล้วก็
ค่ะ ผู้หญิงจะชอบค่ะ รถประมาณนี้เนาะ
อ่า แล้วราคาก็ไม่ได้แรงนะคะแล้วอย่างหนึ่งเนี่ยด้วย
ถูกต้องราคาดี
toyota เขาเนี่ยเขาเป็นรถที่มีความทนทาน มีความอึดถึกทนเขาอยู่แล้ว
มีปัญหาก็เข้าอู่ง่ายนะคะ
ค่า อ่าแล้วก็ค่า maintenance ค่าซ่อมค่าอะไรเขาก็ราคาไม่แรงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ตอบโจทย์นะ
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูคันถัดไปกันบ้าง
อ่าพอคันนี้
เออ ขอแชร์นิดนึงด้วยความที่ก็เจอลูกค้าที่อยากเข้ามาซื้อยาริสกันเยอะนะคะ ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นเด็กจบใหม่แหละ
ค่ะ อ่าใช่
ทำงานได้ไม่นานมากนะคะยัง
หรือมาแม่บ้านอะไรเงี้ย
ใช่ ทำงานมาประมาณ สาม เดือน หก เดือน ยังไงช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
ลบถ้า ถ้าเอาแบบผ่านแน่ๆนะคะ เอ่อ ทำงานสักประมาณ หนึ่ง ปี เนาะก็จะสามารถออกได้เลย
จริงๆเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้หกเดือน
หกเดือนต้องผ่านโปรนะคะ
บางที่ อ่าบางทีหกเดือนเนี่ยค่ะหกเดือนสี่เดือนผ่านโปรก็ออกได้แต่ว่าเราก็ต้องมาดูเงื่อนไขก็อีกว่ายังไงบ้างแต่ว่าที่เนี่ยดอกเบี้ยเริ่มต้นที่
ค่ะ
สองจุดสามเก้า นะคะแต่ก็มาดูอีกทีหนึ่งก่อนว่าไอ้
ค่ะ
สองจุดสามเก้า บางทีบางทีทุกที่กระจายไปดอกเบี้ย สองจุดสามเก้า สองจุดเจ็ดเก้า แต่ก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าสเปคลูกค้าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยรถปีอะไรบางทีรถปีใหม่ดอกเบี้ยก็ถูกหน่อยถ้าปีเก่าดอกเบี้ยก็แพงหน่อยอะไรเงี้ยค่ะค่ะก็สอบถามมาเข้ามาจริงๆเรามีแอดมินคอยตอบคำถามตลอดแล้วก็
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ไม่เคลียร์ไม่อะไรยังไงก็แท็กหาคุณแม่ก็ได้ว่าคุณแม่โทรไปแล้วมันไม่เคลียร์มันไม่ชัดรบกวนคุณแม่ตอบให้หน่อยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงดูดูให้นะคะ
อ่ะ ค่ะ
อ่ะคันนี้นะคะปี สองพันยี่สิบสอง มาอยู่ ห้าหมื่น กว่าโลนะคะเนี่ยคันนี้เป็นตัวท็อปนะตัว Sport Premium นะคะราคา
อืม
สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะตัวนี้มีไม่เยอะนะถ้าเป็นตัว Sport Premium เพราะปกติเราจะตัว Mid จะค่อนข้างเยอะแต่ Sport Premium จะค่อนข้างน้อยนะคะอ่ะโอเค
ค่ะ
ได้สีเทาดำสีโปรดคุณแม่ด้วย
อืม
สวยจริงๆ
ข้างในเป็นเบาะหนังแล้วนะคะคุณแม่เพราะเป็นสปอร์ตพรีเมียมตัวท็อปสุดนะคะ
เออข้างในตัวนี้เขาตัวท็อปสุดไง มีรูระบายอากาศด้วยนะน้องขิงเขามีเออมันจะทำให้เรานั่งแล้วไม่ร้อนแล้วก็
อ่ะ ถูกต้อง ค่ะ
การออกแบบเบาะเขาเห็นไหมคะเห็นไหมคะรถเล็กเนี่ยเดี๋ยวนี้ออกแบบเบาะได้สปอร์ตมากๆเห็นไหมคะหัวเบาะหัวอะไรยังไงพวกนี้แล้วก็
ค่ะ อ่ะ
ด้านข้างเนี่ยก็จะหุ้มตัวนั่งสบายมากๆหุ้มตัวเราได้พอดีเลยนะคะถือว่าเป็นรถที่นั่งสบายมากๆอีกคันหนึ่งนะคะ
ด้านข้างเบาะ ค่ะ ค่ะ โอ้โห วันนี้เจาะลึกยาริสมากๆเลยนะคะ น่าจะเห็นกันทุกรุ่นทุกแบบทุกสไตล์กันแล้วนะ
อืม
อ่ะให้ดูภายในข้างหลังบ้างนะคะ
แต่ว่ายังเหลือตอนแรกกะว่าจะจบแค่คันนี้ ตอนแรกว่าจบแค่คันนี้แต่พอมองไปเห็นอีกทีอีกคันหนึ่งเป็นรถแต่ง
โอ้โหเหลืออีกประมาณห้าคัน
อ่าเป็นเป็นเป็นรถแต่ง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูรถตัวท็อปสุดๆนะคะข้างๆอีกคันหนึ่งเนาะ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
เอ่ออ่ะเป็นไงคุณแม่
อ่ะ คันนี้ก็ไหนก็รู้สึกว่าเอ้ยรถเรามันไม่ต้องทำอะไรเยอะอะเพราะว่าด้วยความที่รถเขาสวยอยู่แล้วแล้วก็ที่คุณแม่เคยบอกค่ะว่า
ค่ะ
รถที่ออกมาในตลาดเยอะมากๆนะคะรถแต่ละรุ่นแต่ละแบบเนี่ยออกมาในตลาดเยอะมากๆแต่สิ่งที่เพชรยนต์ทำได้คือว่าคัดเฉพาะเกรด
ค่ะ คัดเนาะ
A จริงๆที่เอามาขายในนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือปกติเวลาเราไปประมูลรถอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีแบ่งเกรดรถเหมือนกันนะคะหรือว่าเราไปซื้อรถที่ไหนเขาจะมีเอ้ยรถคันนี้เกรด
อืม ค่ะ
A เกรด B เกรด C นะราคาการเปิดประมูลก็ต่างกันนะคะเราก็ส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้ส่วนใหญ่คือทุกคันเราจะซื้อแบบเกรด
ค่ะ
A นะคะซึ่งราคาก็จะสูงกว่าเกรดอื่นอยู่แล้วแต่ว่าพอมาตั้งราคาคุณแม่ก็เช็คราคา ทั้งตลาดแล้วว่ารถของเราเนี่ยไม่ได้ถูกเกินไปแล้วก็ไม่ได้แพงเกินไปก็คือราคากับคุณภาพมาด้วยกันแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย สบายใจได้กับเรื่องการราคาคุณภาพนะคะอ่ะคันนี้อะไรยังไงลูก
อ่ะ มากันที่คันถัดไปนะคะ น่าจะเป็นคันสุดท้ายที่เราพูดถึงกันแล้วโอ๊ย
อ่า
แต่ก็แต่ละคันข้างหลังเราก็สวยๆทั้งนั้นเลยอะ
น่าสนใจทั้งนั้น
Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport Premium นะคะ ตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้เลขไมล์เขาไม่ข้ามแสนด้วยอยู่หลักที่ เก้าหมื่น นะคะ ใช้งานมาน้อยมากๆเนาะ
อืม
รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เออราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถ้าอยากผ่อนนะคะ คันนี้ก็ตกประมาณ แปดพัน เนาะ
ก็คืออืม
แล้วบอกเลยว่ารอบคันคือเขาแต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็แต่งมาได้สวยมากๆเลยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะก็คือใครอยากได้แล้วจบเลยคันนี้ตอบโจทย์นะคะ
จบจริงๆค่ะ
ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วคือเขาทำออกมาได้สวยเดิมของเขาอยู่แล้วแล้วก็หลังคาเห็นไหมคะได้หลังคาเป็นหลังคา ดำนะ
Black Top อืม
อ่าเป็นหลังคาดำดูสปอร์ตพรีเมียมตามชื่อเขาอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ อืมภายในก็เป็นเบาะหนัง
อ่าภายในก็เป็นเบาะหนังนะคะเบาะหนัง
นะคะ
ที่คุณแม่บอกเหมือนคันที่แล้วนะคะว่านั่งสบาย
เนี่ยแล้วพอเป็น Sport Premium นะคะ
อืม
ได้เป็นปุ่ม Engine Start ด้วย
จ้ะ
นะคะ ไม่ได้เป็นแบบกุญแจไขเข้าไปแล้วข้อดีของพวกนี้นะคะ เอ่อ เวลาเราหากุญแจรถไม่เจอเนี่ย เราก็มาใกล้ๆกันได้เลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะอันนั้นเอง
ค่ะรุ่นหลังๆส่วนใหญ่ก็เป็นกุญแจเป็น push start หมดแล้วนะคะ
อืม
อาจจะเป็นพวกพวกไอ้นี่ละนะคะแล้วก็รุ่นหลังๆมารถเล็กเนี่ยถ้าเปิดเข้าไปดูข้างในบางทีไม่รู้ว่าเป็นรถเล็กด้วยซ้ำไป
อืมอืม ค่ะ
เพราะด้วยความที่เขาทำออกแบบได้กว้างนั่งสบายนะคะแล้วก็ความหรูหราในการดีไซน์เพดานเอยแล้วก็รูปทรงของเบาะเอยนะคะถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะคะ
ค่ะ อืม
อ่าคันนี้นะคะได้สีขาวเห็นไหมคะซุ้มล้อเขาก็เป็น ดำเงาอ่าเป็นดำเงานะคะเป็นดำเงาของเขาแล้วก็ด้านท้ายก็ความกว้างอะไรยังไงก็จะปรับได้เหมือนกับคันที่คุณแม่เคยให้ดูดูที่ผ่านๆมานะคะอ่ะ
แต่งดำดำแดงนะคะ อุ้ยขออีกคันนึงได้ไหม
อ่ะมีเอามีคนขออีกคันนึง
เพราะว่าคันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดพัน นะคะ คือบอกเลยนะว่าทำคลิปวันนี้ร้อนมาก แต่อยากให้ดูกันจริงๆเพราะว่า
เอออันนี้ไม่เจ็ดพัน
มันสวย อ่ะ คันนี้เลขไมล์เจ็ดพัน
มีอยู่คันเดียวด้วยนะทำไมหลักพันอ่ะ
ใช่เลขไมล์หลักพันก็นานๆทีจะได้มาเนาะ มีสัก
ใช่ค่ะ
สามสิบ คันก็จะมีเลขไมล์หลักพันผมมาแค่ สองสาม คันเนาะ เป็นโอกาสจริงๆนะคะ
ค่ะ
สำหรับคันนี้เลขไมล์เจ็ดพัน แล้วได้รถปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่ แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นี่คือน้องๆป้ายแดงเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะประกันศูนย์ก็ยังอยู่ล้นๆนะคะ
ค่ะ
ที่คุณแม่เคยบอกค่ะว่า คือมันเป็นรถเป็นรถเขาเรียกว่าอะไรขิง เป็นรถความทรงจำของเราเลยกับตัวยาริส่ห้าประตูเพราะว่าเป็นรถที่เราเลือกไปโรงเรียนนะคะเลือกเลือกไปส่งน้องขิงที่โรงเรียนเป็นรถที่น่าจะเป็นรถยาริสเป็นรถรุ่นเป็นเป็น
เป็นรถ E ใช ค่ะ
อี พี แรกของแม่ลูกรีวิวเลยนะคะที่หยิบเอาตัวยาริสเนี่ยมารีวิวนะคะเป็น อี พี แรกของแม่ลูกนะคะเป็นเหมือนกับเหมือนเป็นครูของเราเลยก็ว่าได้ตัวยาริสนะคะเพราะว่าตอนแรก อี พี แรกที่คุณแม่กับน้องขิงรีวิวคือขอเป็นยาริสด้วยความที่เอ้ยเราใช้อยู่แล้วนะคะแล้วเรารู้ว่าไอ้คุณภาพเขาเป็นยังไงนะคะสมรรถนะเขาเป็นยังไงคือเรารู้ดีอยู่แล้วเราก็เลยอ่ะ อี พี แรกของเราเราก็เลย
ค่ะ
รีวิวเป็นตัวยาริสนะคะ
โอ้โหคันถัดๆไปก็สวยมาก
สวยจริงๆจริงๆอ่ะก็เลยคิดแบบว่าถ้าคุณลูกค้านะคะถ้าสนใจเนี่ยอยากจะซื้อรถตัวยาริสทั้งทีเนี่ยอยากให้เพชรยนต์เนี่ยเป็น
อ่า ค่ะ
choice แรกนะคะเป็นตัวเลือกที่หนึ่งเพราะว่าเยอะจริงๆแล้วก็คุณภาพสวยจริงๆนะคะแล้วก็เราสองคนก็
ค่ะ
โอ้โหภูมิใจนำเสนอสุดๆนะกับรถรุ่นนี้ด้วยความที่เรามีความเข้าใจมันดีอยู่แล้วมีความลึกซึ้งกับรถรุ่นนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ซื้อกับเราเนี่ยเชื่อได้เลยค่ะว่าได้ของดีมีคุณภาพราคาคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะอาน้ำขิงฝากอะไรบ้างลูกตอนจบ
อ่ะ ก็ขอฝากอีกรอบนึงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องเพชรยนต์ด้วยนะคะ ใครอยากรู้เรื่องการออกรถเนาะ ก็สามารถปรึกษาเรากันเข้ามาได้เลยนะคะบอกเลยลูกค้ายาริสหลายๆคนที่โทรเข้ามาเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ
ก็คือมาปรึกษาเรื่องการออกรถเนี่ยแหละนะคะเพราะว่าเข้าใจว่าเป็นรถคันแรกรถเล็กๆ
ค่ะ
ที่เอาไว้ใช้ทำงานในเมืองเนาะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ใครเนี่ยค่ะกังวลใจว่าตัวเองอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูรถที่นี่ที่คุณแม่ย้ำแล้วย้ำอีกนะคะไม่สะดวกมาดูรถเราก็จะรีวิวรถคันที่ลูกค้าสนใจแบบเจาะเจาะจงเจาะลึกให้เลยแล้วก็ไม่สะดวกมาจัดไฟแนนซ์ก็มีไฟแนนซ์จัดให้ถึงที่ไม่สะดวกมารับรถเราก็มีรถสไลด์แบบ
ค่ะ ค่ะ
private แบบส่วนตัวสุดๆไปส่งถึงหน้าบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อรถนะคะอยู่ไกลบ้านไม่เป็นเรื่องยากอีกต่อไปนะคะมาที่เพชรยนต์ยังไงได้ของดีราคาดีแน่นอนนะคะก็วันนี้เราสองคนก็ฝากขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามชมเราจนจบนะคะอยากให้เรารีวิว
ค่ะ
รถอะไรยังไงก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะวันนี้เราสองคนก็พอแค่นี้ก่อนขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ